ลงมาที่ในฝั่งของตัวค่าเงิน ซึ่งเรา point out เป็นประเด็นสำคัญนะครับว่าทำไมอยู่ๆในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหต่างชาติขายหุ้นไทยทำไมบาทเนี่ยนะครับ ดูจากตัวเงินบาทนะครับดูไม่ค่อยได้เอื้อการลงทุนในฝั่งของตัวเซ็ตเท่าไหร่เลยนะครับก็เปิดให้ดูภาพประมาณนี้นะครับ สำหรับในฝั่งของตัวค่าเงินบาทนะครับแล้วก็จริงๆคือในระยะสั้นๆตรงนี้มันดูเหมือนกับมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับ เซ็ต ห้าสิบ พอสมควรนะ นะครับ นะครับเส้นสีขาวนะครับก็คือตัว ค่าเงินบาทนะครับส่วน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยนะครับก็คือ เส้นสีน้ำเงิน นะครับก็จะค่อนข้างสังเกต นี่ครับ อันนี้คือค่าเงินบาทสีขาวนะครับส่วน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับชัดไหมครับทุกคน นะครับในช่วงเดือน เดือน เจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยบาทจากสามสิบเจ็ดลงมาสามสิบสองกว่า เซ็ตนี่ขึ้นสองร้อยจุด นะแต่ตอนนี้บาทเนี่ยวิ่งจากสามสิบสองขึ้นมาสามสิบห้าวันนี้สามสิบห้าแล้วนะทุกคนเช้าวันนี้บวกมาสามสิบตังค์นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เซ็ต ห้าสิบ sideway down เลย นะครับ sideway down เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะดู SET SET เป็นยังไงใช่ไหมถึงถึงผมเคยแชร์กับทุกคนว่าตอนนี้ถ้าเลี่ยง เซ็ต ห้าสิบ ได้ถ้าไม่ชัวร์จริงหรือหุ้นไม่ลงมาแรงจริงอ่ะเลี่ยงไปก่อนอยู่ในหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับผมก็เลยมานั่งดูว่าเอ้ยแล้วทำไมค่าเงินบาทในช่วงนี้มันอ่อนค่าแรงจนเกินไปนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับ เอ่อแน่นอนครับตอนนี้ผู้นำคนใหม่มานะครับหลายคนก็กังวลว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันต้องดูระยะสั้นกับระยะยาวก่อนนะ เอาเอาระยะสั้นก่อนระยะสั้นเนี่ยค่าเงินเนี่ยไปก่อนเพื่อนละ นะครับโดยอันนี้ผมดูเป็น เอ่อ deviation เอาอันดับแรกก่อนนะอันดับแรกก่อนคือ correlate กับค่าเงินดอลลาร์นะครับว่าตอนดอลลาร์ index แข็งค่าขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะครับในรอบนี้นะในเดือนนี้นะจะสังเกตได้เลยว่าค่าเงินหยวน ค่าเงินวอนค่าเงินบาทเป็นสามค่าที่คนเทขายเยอะสุด ซึ่งส่วนหนึ่งก็มองสองมุมมุมหนึ่งเลยคือ impact ต่อ tariff ของผู้นำคนใหม่ กับอีกมุมหนึ่งเลยก็คือ indirect นะครับคือถ้าจีนโดน นะครับคนก็มองว่าเกาหลีไต้หวันไทยมีโอกาสโดนด้วย นะครับโดยเฉพาะเงินวอนกับเงินบาทนะครับเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กับจีนเยอะ นะครับ top three ของการส่งออก top three ของการท่องเที่ยวมันก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินหยวนเฮ้ยมันก็ขึ้นอยู่กับจีนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่ามันเลยส่งผลให้คนมีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจที่เทออกไปก่อนเลยไอ้เรื่องของการย้ายฐานการผลิตไอ้เรื่องของ demand ที่เราจะได้จากประเทศอเมริกาอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ค่าเงินมาสะท้อนว่าเทก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นภาพภาพแรกนะว่าพอเกิดเหตุการณ์ผู้นำคนใหม่เนี่ยนะครับมาปุ๊บนะครับของทางสหรัฐนะครับค่าเงินเราแล้วก็วอนแล้วก็หยวนโดนก่อนเพื่อนเลย จนทำให้ตอนนี้นะครับตัว deviate from ค่าเฉลี่ย สิบ ปี นะครับคือ deviate ก็คือค่าเฉลี่ย สิบ ปี แล้วก็วัดบน real effective exchange rate ว่าค่าเงินมันเป็นยังไง ปรากฏว่าค่าเงินบาทนะครับณตอนนี้ real effective exchange rate ของเราหรือว่า อาร์ อี อี อาร์ ของไทยบาทบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปี อันนี้ก็จะแสดงถึง competitiveness ของการเทรดที่ลดลง ที่ลดลงนะนะครับเพราะเวลา อาร์ อี อาร์ มันบวกเหนือค่าเฉลี่ย มันก็จะแสดงถึงภาพการแข่งขันที่ลดลง trade competitiveness ที่เหนื่อยขึ้น นะครับ ซึ่งผมลองกดข้อมูลดูคร่าวๆนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าเรานับทั้งอเมริกาบวกกับจีนรวมกันเนี่ย มันคิดเป็น หนึ่งใน สาม ของ export บ้านเราเลยนะ นะครับเอ่อหนึ่งใน สาม เลยนะทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกับเอ่อโดนก่อนนะโดนอยู่แล้ว แต่ได้จากอเมริกาหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการวิเคราะห์เห็นภาพว่าทำไม export บ้านเรามีความเสี่ยงสูงมาก เพราะบ้านเรา export เนี่ยคิดเป็น หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ total จี ดี พี นะครับ แล้วถ้าเรานับกับ import ด้วยเนี่ยรวมกันเนี่ยมันคิดเป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะ export บวก import เนี่ยรวมกันเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วถ้า export ไปอเมริกากับ export ไปจีนรวมกันคิดเป็น หนึ่งใน สาม ของ total export เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง tariff ส่งผลตรงๆ ค่าเงินเลยโดนเทก่อน ในขณะเดียวกันผมเปิดไปดูการวิเคราะห์ในช่วงของปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ณ สมัยที่ tariff ถูก implement ขึ้นนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า เจ พี Morgan Emerging Market หาร เจ พี Morgan Develop Market ของ Currency Volatility จะเห็นได้เลยว่าค่าเงินใน Emerging Market ผันผวนสูงมากตามชาร์ตข้างบน อี เอ็ม หาร ดี เอ็ม นะ ก็คือพูดง่ายๆ ประเทศ อี เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลิงก์กับ Export เวลามันมีปัญหาเรื่อง global trade อี เอ็ม จะโดนก่อน เลยเป็นที่มาว่าค่าเงินของ อี เอ็ม โดนกันหมดในช่วงปี สิบแปด ความผันผวนปรับตัวขึ้นจาก หนึ่ง ไปเป็น สอง ก็คือ หนึ่ง เท่าตัว อี เอ็ม หาร ดี เอ็ม นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องเป็นภาพที่คนรู้สึกว่า หลังจากมกราปีหน้ารู้ผู้นำคนใหม่เข้ามาเป็นยังไงค่อยว่ากัน แต่เดือน สอง เดือนนี้เทก่อน ซึ่งถามผมเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็จะได้เทกันไปก่อนเลย แล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็น buy on dip ก็ได้ เมื่อกี้คือเกี่ยวข้องกับ tariff เกี่ยวข้องกับผู้นำคนใหม่ เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็ม กับ อี เอ็ม อันนี้มาเป็นมุมที่ สอง ก็คือเป็น indirect ก็คือผลกระทบทางอ้อม ถ้าจีนโดน ก็ต้องบอกได้เลยว่า correlation ที่สูงที่สุดในสกุลเงินภูมิภาคบ้านเรา เมื่อนับกับค่าเงินหยวน นั่นก็คือบาท นะครับใน correlation ในปี สองพันสิบแปด เรา correlation กับค่าเงินหยวน เวลาหยวนโดนและหยวนอ่อน บ้านเราโดนเต็มๆ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับริงกิตของมาเลเมื่อเทียบกับรูเปียรูปี วอน และเปโซของอินเดีย อินโด เกาหลี และฟิลิปปินส์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้เป็นการอธิบายภาพสั้นๆว่าทำไมณตอนนี้บ้านเราโดนเยอะกว่าเพื่อน นะครับ แล้วก็ทำไมตอนนี้เกิดเหตุการณ์บาทบ้านเราจาก สามสิบสอง กว่ามาเป็น สามสิบห้า ก็พยายามจะอธิบายแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้ายังภาพพวกนี้มันยังเกิดขึ้นอยู่เนี่ย ผมก็ยังบอกทุกคนว่าการลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ มันยังเหนื่อยอยู่นะ นะครับ